นกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปนามาลังครับพี่น้องขออนุญาตปักหมุดลิงก์ใกล้บัตรจองตัวกลุ่มปิดด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงบริเวณนานาเวทีนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตัวกลุ่มปิดได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทในค่ำคืนนี้ไลฟ์คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทักทายพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อทักทายพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผมอ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณเวทีนะครับผมตอนนี้กำลังขึ้นฉากพี่น้องฉากฉากไฟแสงสีนะครับผมตอนนี้ทีมงานนะครับผมทุกๆแผนกกำลังรีบเร่งเร็วไวนะครับผมกำลังแข่งขันทำเวลาอยู่พี่น้องครับผมฉากสวยมากทุกคน มื้อนี้ฉากงามแห้งพี่น้องครับผมตอนนี้บริเวณด้านหน้าเวทีครับผมพี่น้องเฮ้านะครับผมพี่พี่แม่ จากหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับผมกำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณในหลวงสังกะสีแห่งนี้พี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมปังปังขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับผม สวัสดีแม่ๆทางบ้านด้วยนะครับผมตอนนี้ครับผมทีมงาน live stream คืนนี้นะครับผมเป็นทีมงานของลุงโต้งนะครับผมเทิง Channel เด้อพี่น้องเด้อ live stream คุณภาพนะครับผมภาพและเสียงคมจัดแห้งพี่น้องครับผมผู้ใดที่มาบ่หอจอบ่ถึงคำคืนนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมสวัสดีครับเอ็ดมินบ่าวเบิร์ดปังปังมามาเดินโลกรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมบัตรหน้างานเท่าไหร่คะ เดี๋ยวบ่าวเบิร์ดพาพี่น้องเบิงก่อนเด้อพี่น้องบัตรหน้างานจะบาทบ่ทันหัวครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมจะเป็นในส่วนของ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Ring นะครับผมขวดละสิบบาทพี่น้องครับผม โอ ที ขวดใหญ่ขวดละสิบบาทนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของสบู่น้ำฟอเร่นะครับผมล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่น้ำฟอเร่นะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในฤดูกาลนี้นะครับผมรออนุมัติค่ะเจอกันนะครับผมโดยแอดมินกาทยอยกำลังทยอยตอบแชทด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทางบ้านเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้แม่แม่เข้ามาหอดแล้วเด้อพี่น้อง มาหอดหนาห้านแล้วครับผม มาหอดหนาเวทีแล้วครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมกดบัตรตรงไหนคะจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมุมด้านล่างซ้ายนะครับผมจะเป็นรูปโปรไฟล์เพจอยู่นะครับผมจิ้มเข้าไปปุ๊บจะมีรายละเอียดแล้วก็ลิงก์นะครับผมแม่ๆก็กดลิงก์ได้เลยนะครับผมปังปังจ้า สวัสดีค่ะบาวเบิร์ดหน้าเวทีปีนี้สวยมากค่ะขอบพระคุณหลายๆครับผมขอให้ปังๆรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีทักทายครับผมอีพ่ออีแม่นะครับผมพี่น้องจากหลายๆหม่องหลายๆบอลนะพี่น้องเด้อทักทายแม่ๆทางบ้านด้วยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีเฮากำลังเช็คระบบไฟระบบเสียงพี่น้องครับผมฉากตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมฉากตอนนี้พี่น้อง ฉากตอนนี้นะครับผมบนเวทีคือสวยมากรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมรอในกลุ่มแล้วลูกเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะพี่น้องเด้อตอนนี้แม่แม่จากกทมนะครับผมแม่แม่จากต่างจังหวัดต่างประเทศเวลานเพลินแห่งนี้นะครับผมหนาเวทีหนาหานหมอลำเสียงวิหคโนพศกรเดินปูนนะพี่น้องมื้อนี้ไปเดินปูนนะพี่น้องเด้อเดินปูนครับผมมื้อนี้เดินปูนครับพี่น้องครับผมหาผ้าเด็ดขาดปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อปลอดฝนเลยเปอร์เซ็นต์ครับผมในค่ำคืนนี้เดินปูนดีดีพี่น้องครับผมบ่ต้องย่านฝนมื้อนี้เด้อครับขอบพระคุณหลายๆครับผมแชร์ให้เราจ้าเจอกันนะเวทีจ้าลูกแอดเจอกันนะเวทีนะครับผมสวัสดีแม่ราตรีด้วยนะครับผมสวัสดีจ้าปังปังจ้าเสียงไม่หกขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมตอนนี้พี่น้องเฮากำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณลานเพื่อนแห่งนี้พี่น้องครับผมด้านหน้าเวทีหน้าฮ้านหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับผมตอนนี้นะครับผมทีมงาน live stream เถิง Channel กะกำลังนะครับผมเร่งนะครับผมในการติดฉากติดจอด้วยพี่น้องเด้ออันนี้พี่น้องเฮามาแต่ชัยภูมิได้พี่น้อง อันนี้พี่น้องมาแต่ชัยภูมิมาฮอดแล้ว บัตรหน้างานเท่าไหร่บัสันบัตรหน้างานสัก ร้อยยี่สิบ ฉากสวยมากค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะผมตื่นเต้นมากค่ะจะได้ดูหมอลำเมืองดังอุดรธานีเจอกันนะคะผมเจอกันในกลุ่มนะคะผมอลังการมากขอบพระคุณมากๆนะคะผมรอในกลุ่มแล้วน้องเบิร์ดเจอกันนะคะผมทำงานดีค่ะโอนไม่ถึงสิบนาทีเข้ากลุ่มแล้วรอในกลุ่มจ้าขอบพระคุณมากๆค่ะผมสวัสดีค่ะวันนี้ปลอดฝนขอให้ฟ้า ปลอดฝนนะพี่น้อง วันนี้นะครับผมบ่ต้องย่านฟ้าเลยพี่น้องบ่ต้องย่านฝนพี่น้องเบิ้งฟ้าแจ้งจางปางปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมวัดโนนสว่างบ้านดอนแค้นตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีกลัวฝนตกฝนไม่ตกครับผมบาเบิร์ดดึงผ้าสีฟ้าออกให้หน่อยจ้าข้างหน้า ดึงข้างหน้า แต่มื่อนี้เริ่มขาย เขาแต่มือเริ่มขายบัตรแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับผมสมองสุบอลด้วยพี่น้องเด้อที่กดบัตรซื้อตั๋วนะครับผมสนับสนุน support ไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำเสียงของนพศกรค่ำคืนนี้เปิดฤดูกาลปีที่หกแล้วพี่น้องครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับผมพี่น้องอุดรธานีพี่น้องหนองหานนะครับผมพี่น้องกลุ่มพะว่าพี่น้องขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลขึ้นนี่อย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงเมืองนพศกรน้ำกันละกันครับผม เดี๋ยวบัดนี้พาพี่น้องไปเบื้องหลังห่านก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าบ่าวเบิร์ดเจอกันในกลุ่มนะครับผมปังๆนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมรัก รักลูกเสียงหมูทุกคนขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีค่ะพี่เบิร์ดมามาปังๆเดินมาแรงสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวยมากรอในกลุ่มแล้วจ้าพะเยาสวัสดีแม่ๆจากพะเยาด้วยนะคะผมวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มเปิดเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งกลุ่มเปิดและกลุ่มปิดพี่น้องครับผมพิกัดงานคืนนี้อยู่ที่วัดโนนสว่างนะครับผมบ้านดอนแค้นตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้ว จังหวัดอุดรธานี หนูเดินมา พี่ออสไง อยู่แถวแถวล็อกอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับผมเมื่อวานนี่สอบใหญ่ด้วยพี่น้องฉากเวทีสวยมากขอบพระคุณหลายๆครับผมศาสตร์หลายแล้วตัวนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้พระเอกหน่อยก็มาน้องกังฟูณัฐภูมิทักทายพี่น้องทางบ้านเนี่ยลูก
สวัสดีครับวันนี้เปิดวังหมอลำเสียงหก
คร บ ครับ
ฤดูกาลปีที่หกครับฝากมาให้กำลังใจหลายๆด้วยครับ
ครับ ครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าครับผมน้องมินมาถึงยังครับ เอฟ ซี น้องน้องมินกำลังมาครับผมฉากสวยมากรออนุมัติจ้า รออนุมัติจ้าคืนนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนพระเอกแม็กซ์สุริยาทักทายพี่น้องทางบ้านนะคร
เดี๋ยวเดี๋ยัวอันดับแรกถามแอดมินก่อนนั่น
บ มา
มีแอปบ่
<laughs> เป๊ะอยู่แล้ว
โอเค
เขาเป๊ะอยู่แล้ว
มื้อนี้พี่น้อง วันนี้มันมีกลุ่มปิดด้วยใช่ไหม
มีกลุ่มปิดด้วย
พี่น้องครับมื้อนี้อย่าลืมครับกลุ่มปิดให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับ
ครับ
มื้อนี้เรื่องงามงามดีเปิดวงครับพี่น้อง
ครับผม
หากบ่ได้มาหน้าฮ้านบ่ได้บ่ได้มาให้กำลังใจอยู่หน้าฮ้าน
ครับผม
ก็สามารถซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งได้ให้กำลังใจก็ได้
ใช่ตอนนี้ปักหมุดให้แล้วบาทร้อยสามสิบเก้าบาทถูกมาก
ใช่ครับสามารถให้กำลังใจผ่าน <laughs> การดูไลฟ์สดด้วยนะครับ
คร
ขอบคุณครับ
ับผมขอบคุณครั
ยิ่งบอกกับเพื่อนเรื่องยิ่ง
บผมเอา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 พี่น้อง
ฮัลโหล
บุญยิ่งดอกพยอมมาจากกรุงเทพแล้วตัวนี้นั่งเครื่องมาหอดแล้วตัวนี้พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีค่ะ นั่งมาหอดแล้วพี่น้องนั่งเครื่องมาหอดแล้ว
นั่งหัวมาหอดแล้วเพิ่นมาจากเมืองกรุงนะพี่น้องหน้า
หัวซัก
ก็หน้าตากะสีโอ้สดใสจักหน่อย
เออ หัวซักหัวขวบมีพอยแม่ก็เออ
หัวซักหัวขวบ <laughs>
มาอันแนวคนบ้านนอกเนาะขึ้นเครื่องเทแรก
มือ อืม
เทิงแลนเทิงหัว
ทั้งแรงทั้งหัว
ถามแต่ย่ามสิไป
<laughs> ถามเหมิด
ถามหมดเลย
เห็นไปถามเหมิด บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคร
แมนัค่ะมาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้เปิดฤดูกาล
บผมรอในกลุ่มแล้ว ครั
มามามาพี่น้องมาเบิ่ง
บผม พี่น้องมิพี่น้องบอกว่าฉากเขาอลังการแห้ง
ที่
แมน
อลังการ
อลังการแห้ง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่ออยากเบิ่ง
ครับผม
สดๆกับมา
สดๆมาเลยหนาไปที่
แมนค่ะ
วัดโนนสว่างบ้านบ้านดอนแค้นเนาะ
แมนค่ะแมนค่ะ
ครับผม
แมนแมน
ครับผมเจอกันเด้อครับนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะครับผมเจอกันนะพี่น้องอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับผมตอนนี้ศิลปินเฮากำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณด้านหลังเวทีพี่น้องอันนี้น้องน้องแนนนะครับผมน้องแนนชนทิชาทักทายพี่น้องทางบ้านในลูก
เย็น
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทครับผมครับใช่ อ่ะ ครับผม ครับผมวันนี้เปิดวงแล้วครับผม เจอกันครับผมนี่ <laughs> ผมไม่ได้หรอกกลุ่มกลุ่มกลุ่มเปิด เป็นช่วงแรกนะครับผมแต่ว่ากลุ่มปิดทั้งสอดแจงได้พี่น้อง live stream กลุ่มปิดสอดแจ้งเลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับผมคำขึ้นนี่คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลปีที่หกหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรอันนี้แม่แดว
มาพัดลมจ้า
มาพัดลมจ้าพัดลมตัวใหญ่กงมูได้พี่น้อง
พัดลมตัวใหญ่เลยเพราะมันอากาศมันร้อนแรง
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
ปีนี้บัตรถูกนะปีที่แล้วร้อยห้าสิบเก้าปีนี้บัตรร้อยสามสิบเก้าบาทใช่ครับผมบัตรถูกแห้งพี่น้องบัตรถูกมากทุกคนบัตรถูกอีหลีพี่น้องครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้ออันนี้พระเอกน้อยน้องเบนสุกลวัฒน์พี่น้องครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะ
ครีมข่อยเสีย
เจอกันในกลุ่มนะครับผมรออนุมัตินะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ปลั๊กไฟข่อยเสีย
พบพอกันในกลุ่มครับผมเดี๋ยวบันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบริเวณทางหานไปที่ก็พี่น้องตอนนี้ไฟห้องกาติดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เชื่อว่าฟ้าแจ้งพี่น้องเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมสภาพอากาศวันนี้ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะปลอดฝนเลยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเด้ออย่าลืมเดินทางใหม่แรงแชร์แรงนะคะผมรอในกลุ่มแล้วค่ะ เจอกันนะคะผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่รอในกลุ่มแล้วจ้าสวัสดีครับดูอยู่ไต้หวันออกโอสองทุ่มจะซื้อบัตรกลุ่มปิดครับติดตามน้องธิดาเรากับอาอายเจอกันนะคะผมเจอกันด้วยพี่น้องเด้อคือนี่ครับผมทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรพร้อมแล้วครับผมที่จะมอบความมวลความซืนความสุขสนุกสนานนะครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทุกพื้นที่ทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับผมที่รับชมจากซุ้มหม่องซุบอนบ่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่ารับชมผ่าน stream live กลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ความม่วนความซื่นรอท่านอยู่พี่น้องครับผมคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณการแสดงเต็มรูปแบบเด้อสามทุ่มตรงโดยประมาณการแสดงเต็มรูปแบบพี่น้องครับผมพี่น้องหนองหานพี่น้องอุดรธานีพี่น้องขอนแก่นพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะครับผมคืนนี้อย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับผมกับวันเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะพี่น้องเด้อพิกัดคืนนี้วัดโนนสว่างนะครับผมบาดอนแค้นตำบลคอใหญ่อำเภอกุเกียวจังหวัดอุดรธานีส่วนพี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอจอเบอร์ถึงครับผมพี่น้องกทมพี่น้องต่างประเทศพี่น้องต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อไม่สามารถที่จะเดินทางมาบริเวณด้านหน้าเวทีได้นะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างปักหมุดให้แล้วมุมด้านล่างซ้ายนี้นะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทชมตลอดสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อมากันเยอะๆนะคะผมกำลังใจ กำลังใจอนุบาลเสียงหกจ้ามาเจอกันนะคะผมขอบพระคุณนะคะผมขอบพระคุณกำลังใจให้ลูกๆเสียงวิหคด้วยนะคะผมอยากเป็นหมอลำในวงเสียงวิหคสมัครเด้อครับผมมาพอกันครับผมปีนาสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะคะผมรอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะคะผมพี่น้องมือนี้เป็นเดินปุ่นนะพี่น้อง ฝน บ่มีตุ่มพี่น้องวันนี้นะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีเฮาเป็นเป็นลานปูนทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นลานปูนทั้งหมดเลยแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับผมจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเด้อเอาบัดนี้พาพี่น้องไปเบื้องหน้าห้านอีกก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบื้องด้านหน้าเวทีอีกก่อนเด้อพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวพาเดินดูนะครับผมแล้วก็ไต่ลอกไต่กันเรื่อยๆเร็วนะครับผมแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งท่านนี้ก่อนรอในกลุ่มแล้วจ้า สวัสดีจ้า อ่า สองนางเอกหน่อยมาหอดแล้วมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องมาหอดมาหอดบ้านอาบแล้วห้อยหนังก่อนเนาะไหว้พระจ้า
เพราะว่าเราเป็นสายบุญนะคะ
จ้าโมอะไร โมไหน
สายสายบุญสายบุญ
โอ้สายบุญโอ้
ก็ต้องไหว้
จ้า อาอาเอิญพี่น้องเขากลุ่มแน่
พี่น้องคะมือนี้นะคะผู้ใดที่อยู่ไกลเนี่ยค่ะก็สามารถมารับชมหน้างานได้ส่งกำลังใจผ่านทางไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นะ
จ้า จ้า
คะบัตร
บัตรหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ใช่
สอดแจงจังปังค่ะพี่น้องคะแถมในมือนี้มีเซอร์ไพรส์แบบว่า
เซอร์ไพรส์มาก
โอ้โห เนาะ
หลายอย่าง
ใช่
เป็นเซอร์ไพรส์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
ใช่
หมอลำเสียงวิหค
จะไม่เห็น
ใช่
อ่า
จากงามแล้วค่ะพี่น้อง
แมน
จริง
พี่น้องไม่แต่ว่าฉากของงามแห้งปีนี้
ๆงามอีหลี
แมนแต่ว่า
สวยมาก
รอดูตอนกลางคืนเลยสวยกว่านี้
ฉากสวยจนหนูเองก็ไม่กล้าอยากจะขึ้นไปยืนเลยค่ะเพราะว่า
ใช่
มีโอกาสต้องมาเห็นกับตานะครับพี่น้อง
แม่โอ้
จ้า
ถ้าไปเล่นไก่ใส่พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยค่ะ
ครับผมรอติดตามคิวงานนะจ้าสำหรับเดือนนี้นะคะผมเอาพี่น้องค่ะ
อย่าลืมนะคะผู้ใดอยู่หน้างานกับมันนางติดขอบเวทีผู้ใดอยู่ไกล
ครับผม
ซื้อกลุ่มปิดนะ
ครับผมเจอกันจ้า วันนี้แสดงอยู่ไหนคะวัดโนนสว่างนะครับผมบ้านหนอนแค้นป้าจ๋าอยากใส่ชุดเพชรค่ะ ป้าจ๋าอยากใส่ชุดเพชรแล้วหนึ่ง สวัสดีป้าจ๋าด้วยนะคะ ผมจากอำนาจจ้าสวัสดีพี่น้องจากอำนาจเด้อซื้อบัตรกลุ่มปิดค่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมรอแล้วจ้ารออยู่ในกลุ่มแล้วค่ะลูกเบิร์ดเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่รอในกลุ่มแล้วบอสนกมาถึงหรือยังครับมาถึงแล้วครับผมบอสนกมาถึงหน้างานแล้วนะครับผมคนเข้าไปรอ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้วค่ะลูกเบิร์ดลันดันนะครับผมดัน สามพัน สี่พัน นะครับแม่แม่จ๋าสวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดคืนนี้ขอให้ทุกคนปังๆนะครับขอบพระคุณหลายๆครับผมน้องอาไอมายังกำลังเดินทางมาครับผมเป็นไงแน่เนาะครับผมมื้อนี้
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับผมมื้อนี้ รอในกลุ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี วารินสาวอุบลราชธานี สวัสดีพี่พี่แม่จากอุบลด้วยนะคะ ผมสวัสดีแม่บัวไหลด้วยปังๆค่ะรอดึงเข้ากลุ่มจ้า ขอบพระคุณบัตรทุกใบด้วยนะครับผมติดตามทั้งอลังการโชว์ทั้งเสียง เป็นกำลังใจให้นะครับพี่โนพงศกรน้องอายขอให้ปังๆอันนี้พระเอกโคกพี่น้องเป็นยังไงแน่ครับวันนี้ ลอยซ่า ร้อยยี่สิบอันนี้พระเอกโคกได้พี่น้องทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับผมอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อครับมื้อนี้
ครับ
เปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคปีที่หกของเรานะครับผม
ครับผม
หลังจากซ้อมมาสองเดือนเต็ม
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องบอกเลยว่าปังแห้งพี่น้องต้องรอเบิ้งเด้อมาแรง
เหย้าบ่ทันได้ขึ้นอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs> ย่องแต่สอบมือแรกเท่ามือสุดท้ายพี่น้อง
แม่นครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เจอกันครับผมลงตารางคิวงานยังครับยังครับผมมีกลุ่มเปิดไหมครับมีทั้งกลุ่มเปิดและกลุ่มปิดนะครับผมกลุ่มเปิดจะเป็นช่วงประมาณหัวค่ำนะครับผมทุ่มกว่าสองทุ่มไปหอนี่พี่น้องครับผมจะเป็นในส่วนของกลุ่มเปิดเตยเอ็นพีน้องนะครับผมใครบัตรจองตัวกลุ่มปิดในรอบสุดท้ายนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมเดือนนี้มีมาโคราชบอจ้าเดือนนี้มีมาโคราชวันที่หกนะครับผมที่อำเภอศรีดานะครับผมเอ้ยวันที่ห้าวันที่ห้าศรีดาแล้วก็หกไหลเรือไฟนครพนมนะครับผมพรุ่งนี้แสดงไหนคะเดี๋ยวรอติดตามคิวงานเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ไม่ได้ไปหาลูกเลยไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับแม่หน่อยขอบพระคุณแม่หน่อยนะครับผมขอบพระคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับผมจากคุณแม่เครือวันด้วยนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณแม่ๆนะครับผมปังๆค่ะขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องที่รับชมนกพงศกรทุกๆชีวิตในค่ำคืนนี้นะครับผมเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องครับผมใบแห้งพี่น้องครับผมแป๊บเดียวปีนี้นะครับผมเป็นคืนพิเศษนะครับผมเป็นปฐมฤกษ์เปิดฤดูกาลครั้งใหม่ของหมอลำเสียงมีหงนพงศกรครับพี่น้องครับผมผิดพลาดประการใดในค่ำคืนนี้กราบขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมติเพื่อก่อด้วยพี่น้องเด้อครับผมคืนนี้อย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงด้วยพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงบริเวณด้านหน้าเวทีจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมซื้อบัตรแล้วแอดมินยังไม่ตอบเลยรอๆค่ะรอๆนะครับผมเดี๋ยวแอดมินตอบแชทนะครับผมตอนนี้พี่น้องเขากำลังเขากลุ่มหลายพี่น้องกำลังลังบึมบัมบึมบัมด้วยสวัสดีแม่ปุกด้วยนะครับผมคิดถึงคุณแม่นะครับผม สวัสดีลูกเบิร์ดแม่ไปรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันด้วยพี่น้องเด้อสวยจัง